กรมการปกครองออกประกาศยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน จากประชาชนในกรณีที่ไปติดต่อราชการ โดยเนื้อหาสำคัญหลักๆก็มี 3 ข้อนะครับ 1. ให้ยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน จากผู้ยื่นคำขออนุมัติ อนุญาต จดทะเบียน จดแจ้ง แจ้ง หรือการดำเนินการใดๆตามกฎหมายกฎระเบียบคำสั่งข้อบังคับ หรือประกาศซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมการปกครอง 2. กรณีจำเป็นและต้องการใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้าน เพื่อประกอบการพิจารณาดำเนินการ ให้เจ้าหน้าที่ผู้รับคำขอเป็นผู้จัดทำสำเนาเอกสารดังกล่าวขึ้นเอง โดยห้ามมิให้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากการจัดทำสำเนาเอกสารดังกล่าว และ 3. กรณีมอบอำนาจให้บุคคลอื่นดำเนินการแทน ให้ผู้รับมอบอำนาจยื่นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจที่ผู้มอบอำนาจลงนามรับรองสำเนาถูกต้องเพื่อประกอบการพิจารณาด้วย สรุปก็คือถ้าท่านไปติดต่อราชการกับกรมการปกครองที่ว่าการอำเภอต่างๆนั้น ท่านใช้บัตรประชาชนตัวจริง ทะเบียนบ้านตัวจริงเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเอาสำเนาบัตรประชาชนไปหรือว่าสำเนาทะเบียนบ้าน ยกเว้นกรณีที่ท่านเป็นผู้รับมอบอำนาจแทนผู้อื่น ต้องเอาสำเนาของ เจ้าของอำนาจที่มอบให้ท่านไปด้วยนะครับ ซึ่งถ้านอกเหนือจากนี้เนี่ยถ้าทางอำเภอเขาจะใช้สำเนา เขาก็จะดำเนินการซีล็อกหรือว่าถ่ายเอกสารเองที่อำเภอ โดยจะไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆจากท่านนะครับ นี่เป็นข่าวล่าสุดจากประกาศของกรมการปกครองครับ